สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับช่อง
สวัสดีครั บ ใบอุ๋ง Channel
ใบอุง Channel วันนี้นะคะเราเนี่ยก็ไม่ได้มาทำละครสั้นนะคะ
เราจะมาทำอะไรครับวันนี้
วันนี้นะคะเราเนี่ยก็จะมาทำอากาศหนาวค่ะพ่อ
วันอากาศหนาว
ใช่ค่ะแต่ประเทศไทยไม่มีนะคะทุกคน
มีอากาศหนาวแต่ไม่มีหิมะ
ใช่ค่ะทุกคน
หนาวหนาวหนาวอากาศหนาว
เอาละเดี๋ยวเรานะคะจะให้ผู้หญิงเนี่ยเราเนี่ยจะแบบเป็นแบบอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรแต่งงานกันนะคะพ่อ
เอ้าเหรอโอ
ใช่ค่ะแต่ว่าเรานะคะจะต้องไปนี่ก่อนค่ะพ่อก็คือ
้ย ไปไหนครับ
เราต้องไปซื้อยา potion ก่อนค่ะ love potion นั่นเอง
มันคืออะไรนะครับ
love potion ค่ะ
Love Potion คือ
ไม่รู้ค่ะ
<laughs> ยาเสน่ห์ครับผม
ใช่ค่ะยาเสน่ห์เป็นแบบยาเสน่ห์รัก
โอ้ยต้องอาศัยยาเสน่ห์ด้วยเหรอ
ใช่
เอ้ยยา
มันมีที่ขายยาเสน่ห์ค่ะ
เหรอ
มาค่ะนั้นเดี๋ยวเรานะคะจะให้ผู้หญิงกินกันดีกว่าค่ะ
อุ้ยแล้วทำไมไม่ให้ผู้ชายกินนะ
อ๋อลืมไปค่ะเราเป็นคนซื้อนี่หว่าลืมไป
อ้าวแล้วจะมาให้ตัวเองกินอะไรวะเนี่ย
แต่ว่าเราสามารถกินได้นะคะ
เหรอคะลูก
ใช่ค่ะแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะไปบอกรักคนอื่นได้ต้องให้คนอื่นนะ
เอ้ย โอเคโอเค
บอกรักเรานะคะ
จ้าจ้า
เอาละค่ะทุกคนเรานะคะก็จะมีลูกบ้างนะคะเพราะว่า ตอนที่ทุกคนดูอย่างว่าตอนนั้นที่ เราอะไปอันนี้ใช่ป่ะนี่
อืม
เราอะเพิ่งรู้ว่าชุดอากาศหนาวมันเป็นอย่างนี้แต่ว่าเราอะอยากได้เป็นชุดแบบน่ารัก
<laughs>
แต่หาไม่เจอเราก็เลยมาเอานี่ชุดนี้เลย
อืม ชุดไหนโอ้โหเหรอโอ้ย เสื้อโค้ทเลยอะมีเสื้อโค้ทด้วย
ใช่ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะมาเปลี่ยนสีกันค่ะพ่อ
อืมอืม
เราก็จะมาเปลี่ยนสีเป็นสี
มีสีขาวเลยอะสีชมพู เหมือนแอร์โฮสเตสเลยสีขาว
เอาเป็นสีม่วง
อืม
เลยละกันนะคะ นี่ค่ะเฮ้ยพ่อขานี่ค่ะเขาก็จะบอกว่า love you baby นะคะ
baby baby
นี่ค่ะสามารถจูบกันได้ด้วยนะคะ
เอ้ยจุ๊บได้ด้วยโอ้ย
เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราต้องให้ที่รักเนี่ยหยุดก่อนนะคะทุกคน
อืมฮึ
มีมอเตอร์ไซค์ด้วยอะ
โอ้โห
ถ้าทุกคนยังไม่รู้นะที่เราอะบอกว่าอัปเดตใช่ปะ
อืมอืมอืม
มีผู้ดูคือเยอะมาก
นะ
แต่ทุกคนอย่าลืมไปดูนะ
อย่าลืมติดตามกดติดตามกดกระดิ่งด้วยปะต้องกดกระดิ่งปะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อ่ะจากนั้นนะคะเราเนี่ยก็นี่ค่ะคือน้องสาวนะคะ นี่ที่มันมีพลังเนี้ย
โอ้โห พลัง
ฮึบนี่มันโดนคนนี้ไหมอ๋อไม่โดน โอเคค่ะเป็นเด็กที่ เอาไป แต่ถ้าใครนะคะอยากซื้อ Love Potion นะคะหรือว่าอยากจะรักกับมงอยากจะรักกับแมวนี่แคทเลยนี่
อืม
เอาละค่ะมาอุ๊ยลืมไปห้องนี้มันเป็นห้องพ่อแม่ นี่พ่อหนูว่าเราเก็บตังค์ไหม
เก็บตังค์เก็บตังค์คือ
ขโมยพ่อแม่ <laughs> ล้อเล่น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 
โอ้ โหดร้าย
อย่าบอกว่าเรานะไม่สามารถที่จะฆ่าคนได้ค่ะทุกคน พอฆ่าใช่ปะถ้าสมมติเรามีสองคนนะพ่อถ้าสมมติเรามีสองคนปุ๊บ
อือฮึอือฮึ
แต่นั้นเราก็ฆ่าปุ๊บอีกคนนึงเขาก็จะไปแจ้งตำรวจเลยค่ะพ่อ
อืม เฮ้ยจริงปะ
ใช่ค่ะ
โอ
มัน้ไม่เหมือนยาเดเลที่พี่โอปอเล่นนะคะ
อืมอืม อืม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 
แล้วก็ดูอยู่นะ
อืม
แต่เขาไม่เคยอ่านของหนูเลยอยากจะให้ไปบ้านชูชิก็ไม่ไป
อืมอืม อืม
แต่พี่ปอดูคลิปนี้ก็อยู่อย่าลืมนะคะ คือ มันจะมีเงินอยู่แต่เราเก็บไปแล้ว นี่ค่ะพ่อคะ นี่
อ๋อ
ไปค่ะนะเดี๋ยวเราไปว้าไปที่ตรงนี้เลยละกัน นี่ค่ะ ที่แล้วไปค่ะพ่อ พ่อพร้อมยังคะ
พร้อมค่ะ
ไปค่ะไปที่บ้านบอยตรอ เราจะวิธีการทำให้ทุกคนเนี่ยเป็นหิมะนะคะ
เออเออ
แบบไม่ต้องสร้างเลยนี่กดเข้ามานี่เลยนี่
อืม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 
แล้วก็จะบอกนี่ เห็นปะ
โอ้
เราจะเป็นอันนี้ละกัน
อืมหน้าหนาวเลย
ใช่ค่ะจากนั้นนะคะเราก็นี่เลยค่ะเห็นไหม
โอ้ยโคตรหนาวสั่นเลยอะ โอ้นี่ยุคเนี่ยโอ้นี่หิมะเต็มเต็มเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ ดูสิคะโอ้หนาวมากค่ะ หนาวมาก
โคตรหนาวอ่ะ
พ่อคะถ้าพ่อจะบอกว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะมันติดรถได้เพราะว่าเรามีอันนี้นะคะ
มีอะไรคะ
มี หลังคาค่ะ
โอ้เออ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 ถ้าเกิดไม่มีหลังคาหัวนะไอยหิมะมันก็ท่วมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เข้ารถไม่ได้สตาร์ทรถไม่ได้อีก
ใช่ค่ะนั้นเดี๋ยวเราไปอันนี้กันดีกว่าค่ะพ่อ
อือฮึ
ไป อันนี้กันดีกว่า ก็คือแทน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 แท
อื
น
ม
โอ้ยเด็กเด็กมาก่อนเลยอ่ะโอ้โหผู้ใหญ่วิ่งช้ามากเลย
โอ้ย โอ้โห
โอ้โห
กระโดดเข้าเลยไม่เปิดประตูเลยอะ
ไม่มันเป็นแอปมันเป็นแอป
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคแอปก็แอป
เอาล่ะเราต้องให้ผู้ชายต้องให้ผู้ใหญ่เนี่ยอยู่ที่ ด้านหน้าเพราะว่าพ่อก็อยู่ด้านหน้าเหมือนกันหนูก็อยู่ด้านหลังเพราะว่าหนูเมารถ
อือฮึอือฮึ อืมเหรอ
รู้สึกว่ากลิ่นในรถมันแบบ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เหรอ
ไฟเขียวแล้วไปได้เลย
โว้โห
แม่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  อยู่คือจะบอกว่าถ้าสมมติเรามีพ่อแต่แม่นะคะเราขับมอเตอร์ไซค์มาดีกว่าค่ะเพราะว่าในรถมันก็จะหนาว เพราะในรถมันก็จะมีแอร์ ไปค่ะ จอดเปรี้ยวด้วยอะ นี่จับมือ อันนี้เราก็ต้องอุ้มนะคะ เดี๋ยวลูกบอกว่าให้ทำไมแป้งมันจะมันสบายจังเลยเองนะคะ เดี๋ยวลูกบ่น
นะ ลูกบอลโอเคโอ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวลูกบ่น
เค
นี่ค่ะพ่อดูสิ น่ารักไหม
เฮ้ยน่ารัก
ตรงนี้ก็จะมีอันนี้ค่ะ จริงๆมันมีอัปเดตด้วยนะ แต่ว่าเราไม่เคยถ่าย เพราะว่า ตอนนั้นยังไม่มีผู้ติดตาม มีแค่ผู้ติดตาม3คนเอง
เอ อ
แต่ตอนนี้มีผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วครับ
90
ใช่ค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนลืม อะไรเนี่ย ไปค่ะ เราต้องอุ้มนะคะ นี่ค่ะพ่อ
แล้วทำไมไม่ให้ผู้ชายอุ้มอ่ะผู้ชายแข็งแรงกว่า
เอ้า เราไม่เอาค่ะ เพราะว่า
เออหนูจะอุ้มเอง
ใช่ค่ะ
โอเค
นี่ค่ะพ่อ เรานะคะ ต้องกินบาง ถ้าเราอ่ะ มันเป็นฤดูหนาวใช่ไหมเราเนี่ยก็ต้องกินมาม่า
บะหมี่
ใช่ค่ะ มาม่าเรียกมาม่าก็ได้ยำยำก็ได้
อ่าโอเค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 ยำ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 
หรือไม่ก็อันนี้ค่ะพ่อ กาแฟ
เอ้าสุดยอด
ส้มตำ
ส้มตำ
จริงๆแม่ก็กินอยู่แล้วล่ะ นี่เป็นไง เดี๋ยววันนี้จะพาลูกไปเล่นรถไฟ
<laughs>
นั้นเอาเล่นรถไฟตรงไหน อ๋อเล่นตรงนี้ <laughs> นี่ค่ะรถไฟนะฮะ ไปค่ะ เราต้องรอก่อนใช่ไหม เราต้องรอรถไฟก่อนจริงๆมันนั่งได้แล้วแหละ
ใช่
แต่ว่าอยากรอรถไฟ เอาล่ะ ต้องเซ็ตเก้าอี้มา 3พอเถอะ เอาเด็กอยู่ไหนเนี่ยโอ้โทรตามเด็กก่อนดีกว่า
โอ้ย
โอ้ยพ่อดูค่ะ ดูดิ สวยไหม
เออ
เฮ้ย ดูแผนที่คือแบบ โอ้โห แผนที่สวยเวอร์อะ
หนาวแทนว่ะ
<laughs> เอาค่ะมา เราต้องมารอค่ะ
นี่รอรถไฟเหรอ
รอรอรอ มาเอามาเต้นซูเปอร์วาเลนไทน์ซูเปอร์วาเลนไทน์ ชื่อนี่กดเลย กดเลยให้มันมาเลย นี่ค่ะพ่อจากนั้นเราก็ต้องรอค่ะ
เอ้า อันนี้มันเป็นรถไฟเหาะนี่ ใช่ไหมมันไม่ใช่รถไฟที่
ใช่ค่ะ
แบบว่า
เดี๋ยวเรียกสั้นๆว่ารถไฟก็ได้
อ่าโอเคโอเค
พ่อคะตอนนี้หิมะเริ่มหยุดตกแล้วค่ะพ่อ
ไม่มีตกแล้วพอจะเล่นแล้วจะเล่นรถไฟเหาะแล้ว
ใช่ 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 ได้ค่ะ ขายของจริงจัง
อืม
นี่ค่ะทุกคนดูดิ โอ้ โอ้สามารถดูได้ตายด้วยด้วยพ่อ พ่อตลกโอ้
เอาแล้วมันกลับอย่างนั้นนะ
หนูแค่เข้าไปเล่น้
เอ ย โหหิมะ หิมะพัด
ไปกันเถอะค่ะทุกคน รู้สึกว่าหิมะมันจะ รู้สึกอะไร ทุกอย่างเลย วันนี้จะพา พ่อกับลูกย้ายบ้าน ค่ะพ่อ
อือฮึ
เราจะย้ายบ้านกัน พร้อมยัง
อือฮึ พร้อม
ถ้าไม่พร้อมก็ไม่ต้องไป
มุฟ
นี่กดไปตรงนี้เลย แล้วจากนั้นเราก็กดไปที่ตรงนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ได้รถ
โอ้โห เฮ้ยรถโอ้
ไปเลยค่ะ
ยรถสวยๆอย่างนั้นเลยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยโคตรสวยคันนี้
เดี๋ยวสวยสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยแต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนสีเธอเอาสีเหลืองนี่แหละ นี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาพ่อไปปราสา
ปราสาท
ทที่เรารีวิวไง
อืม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 
หรือไม่ก็พ่อยังไม่รู้จักอะไรสักอย่างแล้ว มันเป็นบ้านหัวใจ
เหรอ
ใช่ค่ะ เราจะพาพ่อไปดูนะ นี่เข้ามาในตรงนี้เลย เราต้องไปที่ภูเขาค่ะพ่อ
อืมอืมอืม
นี่ว้า หนูว่าไม่ใช่ภูเขาแล้วค่ะ น่าจะเป็นอันนี้มากกว่าโฟเซน
Frozen
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันเหมือนเป๊ะเลยอะ
อืมอืม
งั้นเดี๋ยวเรา ไปเลยแล้วกัน มาเลย แม่ แต่รถนี้ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะคะ
อือหือ
เพราะเราจะทำแบบไม่เร็วเท่าไหร่ เพราะว่าไม่อยากจะให้รถแบบบุบเลยอะไรอย่างนี้
อืม
แม่ นี่ โอ้โหไม่ได้ดีฟนะฮะนี่เก่งเลย เก่งเลยบอกเลยว่าเก่งโคตร ดูดิแต่ชนไปหนึ่งอัน ว้าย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  แต่ก็ไม่รู้นะว่าจะขึ้นไปตรงนี้ทำไม ทำไมมันนานเหลือเกิน โอ้ยถึงแล้วยัง <laughs> ยัง
อ้าวแล้วหนูรู้จักทางได้ไง
ไม่รู้มาทำมั่ว
อ้าวเหรอ
ใช่ อ๋อ รอดอีกแล้วเราเป็นแบบนี้ตลอดเลย
รถพัง <laughs>
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าเราจะให้เขา ไปละกันนะคะ
เออโอเค
บ๊ายบายอาสเนอร์บ๊ายบายไม่อยากจะไปตลกกับเธออะ
บาย
ฉันจะไปนรกคนเดียวโอเค
เหาะไปดีกว่า
<laughs> ออกไปดีกว่าขับรถมันนานเกินไป
ยอด
นี่ก็คือเขาบอกว่าสะพานแดนนี้มันมีผี แต่ว่ามันไม่มีผีค่ะมันเป็นวิญญาณ
อืม
ผีวิญญาณเล่ร่อน อยู่แถวๆนี้หนูว่าวิญญาณน่าจะไม่หนาวมั้ง ไป หนูจำได้ว่ามันจะมีอันนี้อยู่ ก็คือนี่ทางนี้เลย จะไปบ้านหัวใจ
อืม
จะไปบ้านหัวใจ ทำไมเสียงหนูเป็นแบบนี้เนี่ย
มัน warp ได้ไหม
ฟ้าไม่ได้เพราะว่ามันไม่มี
warp ไม่ได้
ทำไม่มี
อืม
พ่อคะแต่ว่าเราหยุดดีไหม
อืมได้ได้
เราว่าเราหยุดไอหิมะดีกว่า
เออมันลายตา
อ่ะนี่ เลย นี่เป็นไงพ่อทางสวยไหม
อืมอืมอย่างนี้ได้
สวยเวอร์
ไปเว้ย
คือหนูจะลบหิมะเพราะว่าอะไรรู้ไหม
อืม
ไม่ได้ลายตานะแต่ว่า
มันหนาว
ไม่ใช่นี่ค่ะคือบ้านหัวใจค่ะพ่อ
โอ
ส้วยไหมคะ
เนี่ยเหรอสวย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 
พ่อคะแล้วจากนั้นมันก็จะมีประตูด้วยค่ะพ่อ นี่ประตูแทนแดนแทด
โอ้โห ทับหัวเปล่าตะเกียไม่ทับนะ
ไม่พับไม่พับค่ะ มันเป็นบ้านหัวใจมันจะไม่มีเปิดประตูแบบนี้ค่ะพ่อ
อืมอืม
นี่ก็คือมันเป็นสีมันฮาร์ลีควีนเลยนะแต่ว่ามันจะเป็นรูปหัวใจ
อืมฮึ
ก็คืออันนี้มันจะเป็นที่ชมวิวค่ะพ่อดูสิ้
โอ ที่ชมวิวโอเค
เฮ้ยชมวิว โหแล้วจากนั้นตรงนี้มันก็จะเป็นที่ชมวิวกันค่ะพ่อ เดี๋ยวว่าเราไปที่ตรงนี้ดีกว่าค่ะพ่อนี่ ที่นอน
อืมมีที่นอนด้วย
ใช่ค่ะเป็นที่นอนหัวใจแล้วก็
ที่นอนหัวใจอีก
ใช่ค่ะเรามาเปลี่ยนชุดดีกว่านี
โอ้โห อืม่
เอาเป็นชุด อะไรดี โอ้นี้ไม่เอาดีกว่านี่ไม่เป็นชุดทำงาน เอาเป็นชุดนี้ละกันค่ะพ่อเหมือนแบบว่าเจ้าหญิงไง
อือฮึ อืมอืมอืม
เจ้าหญิงเฮ้ยนั่นเดี๋ยวเราเป็นเจ้า เมื่อกี้บอกว่าจะเป็นเจ้าหญิงหนึ่งวันนะนี่ชุดนี้เลย นั้นเดี๋ยวเรา ไปก่อนค่ะ
อือฮึ
นั้นเดี๋ยวเรานะคะขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะครับ เอาเลยค่ะทุกคนแล้วก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะนี่เป็นไงสวยปะสวยปะ นี่ค่ะทุกคนมันก็จะมีทรงผมแบบนี้นะคะทรงผมยาวมากแล้วก็จะมีชุดเป็นแบบชุดนั้นใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีชมพูอ่อนอ่อนมาก แล้วก็ตาเป็นสีชมพูนะคะ ขอโทษทีนะฮะเจ้าบ่าวติด จุ๊บนิดนึง นี่ อ่ะเดี๋ยวจะพา ผู้ชายนะคะอุ้มเลยละกันมา อุ้มเจ้าหญิง นี่ค่ะพ่อนี่ เป็นไงเจ้าหญิง ดูสิ
อือหือ
อุ้ม เจ้าชายนี่มันเป็น คนที่สวยที่สุด ในงามรอดในปัตตภีขออนุญาตไปเปลี่ยนมงกุฎละกัน เรามาเปลี่ยนมงกุฎกันนะคะพ่อ มีแว่นด้วยอ่ะ นี่เราจะไม่เอาแว่นเราจะเอามงกุฎนี่มงกุฎ พ่อมงกุฎนี้ว่าได้ไหม
เฮ้ยสวยสวยสวย
รอไม่ได้สวย
เฮ้ยรอ
อย่าบอกว่ามันมีแมวด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวจะให้ผู้หญิงไปเปลี่ยนชุดบ้างแล้ว นี่เอาเป็นนี่ค่ะ แล้วต่อเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนตอนนี้ไม่ให้พ่อคุยนะคะเพราะว่าพ่อกำลังดูหนังฟังเพลง อะไรเงี้ย อ่ะไปค่ะ คุณค่ะ พาฉันไปหน่อยได้ไหม โอ้ยเจ้านี่เจ้านี่ นี่เจ้านี่ มาเข้ารถกัน เก็บเงินแป๊บหนึ่ง เหมือน <laughs> เก็บเงินก่อนสวัสดีเจ้าแมวจะพาแมวไปด้วยไหมไม่พาดีกว่า เอาอะไรดีคะครับนะค่ะ จ้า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  ไปเดี๋ยววันนี้จะพาที่รักเนี่ยไปดิสนึงไปกินข้าวดินเนอร์ โห พ่ออาจจะซิ่งนิดนึงเพราะว่ารถมันแรง รถมันแรง เดี๋ยวขออนุญาตพากนิดนึงนะคะนี่ลูกโอ้ยนี่คุณขับดีๆหน่อยสิโอ้โหก็ผมอยากแว้นน่ะที่เราไปโรงเรียนนะเฮ้ย ใช่ค่ะพ่อหนูอยากไปโรงเรียนหนูอยากไปโรงเรียน โอ้ยไปโรงเรียนก็อย่าลืมตั้งใจเรียนนะ อะไรเนี่ยโอเคจะพ่อนิดนึงเอง อ๋อ จริงๆมันไม่เป็นอย่างนี้นะ แม่พ่อจะขับเร็วแบบมานี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ จริงๆมันเป็นพ่อชีวิตจริงอยู่แล้ว พ่อหนูชอบขับเร็ว ขับเร็ว5 นาทีถึง ไม่ได้เร็วขนาดนั้น หรือว่าจะชนคนดีเอ๊ะ <laughs> แค่นี้พอแค่นี้พอ เจ้าหญิงไปโอ้ ก็คือคนนี้เนี่ยเธอเนี่ยอยากจะให้มันชนใช่ไหมก็เลยไปฟ้องตำรวจก็คือคนที่ เอาล่ะมา ต่อยเลยไหมต่อย โอ้ยต่อยไม่ได้ต่อยไม่ได้ ไม่ใช่เมียนั่นน่ะ พ่อคะอยากรู้ว่าในคนท้องเนี่ยมันจะเป็นยังไงรู้ไหม
ยังไง
นี่พ่อคะ ดูนี่นะคะพ่อ เดี๋ยวเราจะหยุดคนนี้ก่อนแป๊บนึง แป๊บนึงนะคะทุกคน ไม่เดี๋ยวเราไปที่บ้านของ บอยละกันเพราะว่ามันเป็นเปลี่ยนชุดมันเหมือนกันนั่นแหละ ฉันรอฉันอยู่ นี่ค่ะ เราจะมาเปลี่ยนเป็นคนท้องบ้างค่ะเพราะคนท้องบอกว่าเขาอะชนเลยแล้วไม่เป็นอะไรเลย
อือฮึ
จริงๆ นี่คือคนท้องนะคะ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะดูรถชนไหม
อือฮึ
นี่ค่ะพ่อคะพ่อดูเลยนะ นี่ค่ะดูเลย แดน
ไม่ได้เลยนะ
ชนแกชนฉันไม่ได้หรอกดูสิ
อือหือ
แล้วก็สามารถที่จะเป็นตำรวจได้แล้วก็สามารถขโมยรถได้อย่างมั่นคงแบบไม่ตายเลยนะโอ้โห
อืม
นี่เจ้าของจริงเลยเนี่ย ไฟแดงแกไฟแดง ไฟเขียวแล้ว นี่แน่ เธอ ไปค่ะ นั้นก็บ๊ายบายแล้วกันนะคะวันนี้ก็มาโชว์แค่นี้ใช่ไหมคะพ่อ
อืมครับผม
นั้นบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
สับตะไคร้
ให้ไปถึง
<laughs>
10,000 ไลค์
ว้า
ถ้าถึง100เราจะเอาของอะไร
โอเค
บ๊ายบาย